สวัสดีครับพวกผม Somchay GOS ครับ วันนี้จะมารีวิว ฮีโร่ตัวใหม่นะครับ ของเกม Mobile Legends นะฮะ นั่นก็คือไซคลอปครับ ผู้วิเศษแห่งดวงดาว เราจะมาเล่นกันในโหมดจับคู่นะฮะ มาดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้างและเก่งขนาดไหน โอเคครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งฮะ ส่วนใหญ่จะแพ้ น้อยมากที่จะชนะ บ้าบอจริงเชียว เราจะมาดูว่า skill แต่ละ skill มันทำอะไรได้มั่ง แล้วมันควรจะออกของแบบไหน เพื่อที่จะ เล่นได้อย่างแน่นอน โอเค เราต้องรอนิดนึง คนเล่นเยอะเหลือเกิน จับคู่ไม่ได้สักที มาแล้วครับ ไทยล้วนเจอกับ ไทยปนครับ การเลือกตัวต้องเลือกให้ไวครับ เพราะตัวละฮีโร่ตัวนี้มันมา เพิ่งมาวันนี้ครับ เป็นตัวใหม่ของวันนี้เลย ต้องรีบเลือกครับ ช้าๆจะโดนเขาแย่งไปก่อนได้ครับ เอาละนะครับ พับเลื่อนลงมาสุดปึ๊บปึ๊บจุ๊กกระเป๋า ได้หรือไฟ ช้าไม่ได้ฮะถ้าช้าปุ๊บโดนเขาแย่งทันที อืม skill ต่อสู้ก็แล้วแต่ความชอบเลยครับ อืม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  ยอมแพ้ไม่นานแล้วยอมแพ้อ่ะยอมแพ้ไปดีกว่า เอา basic basic เลยยอมแพ้ หรือไม่เหมาะ น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า โอเค ทีมเรามียูเดล่า มีมีเพนด้า แล้วก็มีคาริน่าและอัลฟานะครับ พิมไม่ได้ชื่อไข่ ทีมนู้นมีจอห์นสันนะครับเป็นโอ้โห เป็นตัวรถมียุนเนี่ยยุนนี่เก่งบูโน่ยูเดล่าไซคอบโอเค รู้สึกว่าตัว damage กับ ของเขานี่จะเป็นผสมผสานระหว่างเวทกับ กับโจมตีเราต้อง ออกของให้ดีนะฮะ ออกของพลาดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะฮะเจ๊งบง อืม น่าจะออกกันเวท ผมคิดว่า
Welcome to Mobile Legends!
เอาละ อันดับแรกที่เราต้องซื้อคือ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
นี่ครับ ของชิ้นนี้
Smash them!
แล้วก็อัพ skill แรกไป
All troops deployed!
ต้องทำด้วยความรวดเร็วนะฮะ เดี๋ยวมันจะ ไม่ work เย่เย่ เอายังไงยูเดล่าไปไหนกันแน่ แล้วจะตามทำไม โอเคครับ เราเจอกับ ตัวแท้งครับ จอห์นสันนะฮะ skill แรกคือ skill ปาเวทเข้าไปเวทถึงดวงดาว ทางช้างเพียก รุนแรงแน่นอนมากเลยฮะ โอ้ skill passive ของมันก็คือ เอ่อตัวนี้คือ passive ก็คือ อ่าเมื่อเราโจมตีเวทใส่ศัตรูฮีโร่นะครับโดนมันจะทำการลด cooldown ศูนย์จุดห้า วิต่อหนึ่งครั้ง ต้องพยายามเล่นนะฮะ อย่าไปกลัวเปลืองครับ skill ใส่ไปไม่ยั้ง จวกโดนเป็นไงเราเก็บไปแล้วแล้วก็ซื้อตัวนี้ครับแจ๊ะแจ๊ะ อืม ตอนมาผมก็ตอดกลับมือเอา ไม่โกงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนมาตอดกลับ พยายามตัวนี้เป็นนักเวทที่เคลียร์ creep ได้พอเร็วเร็วเร็วนะฮะ แต่ไม่ถึงกับเร็วมากแต่คือว่าเร็วอะฮะ ฟุบฟ้าฟุบฟ้าเลยฮะตัวแจ๊จอแจ๊ โอเคออกเป็นชิ้นนี้ชิ้นแรกครับ ต่อไปที่ผมมองว่าก็จะเป็นรองเท้านะฮะ โดนสองดอกซ้อน มองที่มองว่าจะเป็นรองเท้านะครับ เย้ย อืมไม่โดนนะ ว้าวว้าวเรียกว่าว้าว รองเท้านี่ใช้ในการวิ่งหนีนะครับ skill สองของตัวนี้ก็คือ ทำให้เราวิ่งไวขึ้นหน่อยนึงแล้วก็เป็นลูกแก้วห้าลูกล้อมรอบตัวเรา ใช้ในการหนีและบวกก็ได้เอาไปแล้ว skill ไปแล้วครับปับปับปับ ปัวปัวโดนบวกบวก ยึกยักยึกยัก โดนสองดอกคุกคุกนี่ แรงจางหวาใครบอกหวา อ่าตัวนี้จะเป็นรองเท้ารองเท้ารองเท้า cooldown นะครับรองเท้า cooldown โอเคมาจะออกเป็นรองเท้า cooldown กัน อืมวันจริงๆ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  รองเท้า cooldown อยู่ตรงนี้นี่สี่ร้อยหกสิบบาทรอก่อน ยี่มัน อย่าไปแหลมอะแหลมจะซวยเอาฮะห้ามแหลมครับเกมนี้ ใส่ skill เข้าไป โอเคมากดรองเท้า cooldown ครับปั๊บได้แล้ว ต่อไปที่จะเอาก็คือ อ่า หนังสือตัวนี้ นี่ยันปลุกเสกครับเพื่อในการ มาน้ำไม่มีวันหมดครับใช้ได้เรื่อยๆจะไปไหนจะวิ่งไปไหน เอาดิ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  นี่สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมอ่าอ่าเอาดิเอาดิ สู้ไตอ่ะ แล้วจะมาทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ โอ้โห โอ้โหเกือบโดนลูกบอลติดหลัง ไม่ต้องมาเยอะนะฮะ เล่นใครเรียนมันไหมครับป้อมยังไม่ตรงไม่แตก เคลียร์เคลียร์คีบให้ไวเลยครับ จับให้ไหมล่ะ จับให้ไหมล่ะ จับให้ไหมล่ะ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  เอาในป่านี่เอากันใหญ่เลยไม่ไม่จำเป็นต้องไปช่วยครับเพราะอาไข่นี่เอาตัวรอดได้ดีอยู่แล้วฮะแข็งแรง มาแล้วมันมาแล้วไม่โดนเกือบไป อืมต้องรอคีบมาครับ แหลมไม่ได้ต้องให้ต้องให้อัลฟาเปิดฮะถึงจะดี skill เราจะโดนทุกดอก เนี่ยโดนแน่ทุกดอกเนี่ย มาดิจับเลย เอาเอาตายตายเอาใครตายกันแน่ใครตายกันแน่ ปวดโอ้โหมันบิงได้สุดยอดมาก ตายเราแอ โอ้โหมันมาสามอ่ะ
Ally has been slain.
โอ้โหตายสอง เวรกรรมแล้วไง แล้วอาใครไปเหี่ยวป้อม โอเค ไม่เป็นไร
Your team destroyed a turret.
เอาเว้ยนายป้อมแลกกับสองชีวิตไม่น่าคุ้มครับ
Turret is under
ป้อมเราก็มีสิทธิ์เละเหมือนกันฮะ
An enemy
วาร์ปลงไปให้ไวครับ ลงไปช่วยครับ skill นี้ไป โถมันสไลด์โคตรไกล ไม่โดนนะมันสไลด์ไกลมาก เอาดิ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  อ้าวอ้าวอ้าวไม่เห็นอัลฟาไงไม่เห็นอัลฟาหรือไงไม่เห็นอัลฟาหรือไง แหมกาจะโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ulti ulti โอ้ย เกือบเอาตัวไม่ล็อก โอเค มันรถจะมาหรือเปล่า มาแล้ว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  อือ เอ้า skill ผิดด้านอีกตาอย่างงี้ โอ้ มันอยู่ในป่าฮะไม่ได้เปรียบเราเอ้า โอเคหนึ่งหนึ่งไป บ้าบอจริงเชียว ลองดูฮะจอห์นสันออกของอะไร อ๋อ ออกของ defense ไม่เป็นไรฮะเรา อย่างไรเราก็ยิงเข้าครับเราเป็นเวท ไม่มี warp ยังไงตอนเนี้ย โดนไล่มาแล้วไปครับไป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 ช่วยเพื่อน กลัวไม่ทันครับ
Has been slain. An ally has been
เอาหนึ่งหนึ่งเว้ย one by one เว้ย one by one เว้ย เฮ้ยนักบอลว่าไง โอ้มันไวเหลือเกิน อาจารย์โกนี่หว่านักบอลเนี่ย รถวิ่งรถได้ยินเสียงรถไหมฮะ มันจะวิ่งมาชนอะไรสักอย่างดังตุ้มเลยฮะ อันติมาครับหลบอันติให้ไวครับจอกแจกโดนมาสองดอก แหม จะจับ โอ้ กดผิดซะงั้น ว่าจะได้นักบอล โอ้ได้นักเวทก็ไม่เอาแล้วโอ้ยุนมาแล้วปอกฝักปอกฝักจะโดนยุนเนี่ยแหละ โอ้โหโดนจับนี่อยู่เลยเนี่ยยุ่นเอาแล้วน่ะ หมีเอ้ย ดูหน่อยหมี
Our turret is under attack.
อ่า โอ้โหจริงๆเลยหมีเอาหมีมีแมวแมวแมวกลับมา
An ally has slain the turtle. An ally has been slain.
ปาบหลบได้ อืมทำอะไรกันไม่ได้ครับ ของเราตายไปตัวนึงไม่คุ้มเลย ป้อมล่างแตกอีกมั้งเนี่ย แลกไม่ได้ฮะเคลียร์ได้แต่คีป จะหลบอะไรล่ะจะหลบอะไรล่ะนี่ไงทุกดอกโอ้ แลกกันไปอุ้ยทำไมมันแรงกว่าเรา หลบทุกดอกนี่ โหเดี๋ยวไม่ได้ไว้สู้ ไม่ได้จริง
Our turret has been destroyed.
โอ้รถเอากันใหญ่เลยนะ
An ally has been slain.
ได้นี่มาแล้ว อืม ต่อไปเราก็จะออก
Request back. An enemy has been slain.
ออกของชิ้นไหนดีวะ อืม เวทสอง อืม ผมออกไอ้กันเวทดีกว่า สีเขียวไปช่วยเพื่อนก่อน ไปไหน ไม่ทันมันจริงๆมันโอ้โห
Launch attack!
อย่าไปตามเลยเสียเวลา มาของกันเวทดีกว่า ฟาร์มต่อครับ โอ้เงียบๆว่ะ
An enemy has been slain.
โอ้มึงเงียบ น่ากลัวจริง
Your team destroyed a turret.
มาแล้ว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  โอ้โห วิ่งเร็วไง
Initiate retreat.
ป้องกันสักชิ้นนะชิ้นนี้แหละ เอาไอ้นักบอลมึงจริงๆเลยนะ
Our turret is under attack.
อ๋อ อ่านักบอลว่าไงเอาดิเอาดิ โอ้โห
Mega kill!
ได้นักบอลตัวเดียว
An enemy has been slain.
อืมแลกกันไป รถมาหลบให้ดี
Launch attack!
ชนแล้วรถชนแล้วไม่ถึงเราแน่นอน ปิ้วปิ้วปิ้ว แลกกันแลกกัน เอาเอาเอา จับฟับ ได้หนึ่งครับโอ้โห เอาอีกแล้วครับได้แน่นอนโอ้
Resurrecting soon.
เอาอีกได้แน่นอนได้แน่นอนครับป้อมนี้แตกชัวชัว โอเคได้ตังค์ซื้อของแล้วครับพับพับเสื้อนี้ปั๊บเลยเก้าร้อย นักบอลนะนี่นักบอลนักบอลเคลียร์ไม่โดน โอ้โหเอาคนใจเลยยงยุ่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยนักบอลไปหายุ่นแน่นอนไม่ไปหาใคร
An ally has slain the turtle.
เก็บไปเก้าร้อยครับ ข้างล่างข้างล่างดูมั่งนะข้างล่าง มันเงียบปกติอันตราย นั่นไง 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 กลับกลับถอย ไม่เอาไม่เอา
Initiate retreat.
โยนเล่นเหมือนกันแหละมาแล้วรถมาแล้วระวังนักเวท
An ally has been slain.
โอ้โหได้ยุ่นเว้ย
Enemy has been slain.
จับปั๊บ
You have
ได้สองเอาดิเอาดินักเวทอีกอ่ะ เอาโห สุดยอดน้อง ต้องเอาแล้วครับปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ หลบหลบอันตีหลบอันตี โดนโดนโดนตายแฮ่
Team destroyed a turret.
โอ้โห ได้ของมาครับปั๊บปั๊บ เคลียร์เคลียร์ นี่ต้องถอยอายุ่นน่ะกลัว มันมาแววลบลบลบ ตรุ่ม ไม่ตรุ่มเว้ย เราจะออกของอ่า ออกของดูเลือดเวทดีกว่า เอาไว้สู้กับนักเวท โอ้โหเพื่อนหายหมดเลย มันกลับมาตั้งหลักนะฮะ เชด โอเค แล้วมันโอเคโอเคมามาต่อต่อต่อ เคลียร์ไป โอ้ยแหลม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 โดนเนี่ยแหลมแหลมจะโดนเอาเนี่ยนะยุ่งยุ่นเนี่ย
Request backup.
เปิดก่อนให้เปรียบฟาบ มันไปนู่นหมดแล้วครับ
Request backup. Initiate retreat.
ผมเคลียร์คีปก็ได้ผมไม่ไปด้วยหรอก
Shut down.
โห มันออกกันหมดเลยเว้ย
An ally has been slain. Mega kill.
ตายหมดทีมเราอะ
Double kill.
ตามไหมตามไหมไม่ตาม ไม่ไปดีกว่า
An ally has been slain.
โอ้โห เคลียร์คีปป้อมไง
Turtle resurrecting soon.
มาช่วยเพื่อนก่อนฟึบ เอาค้างบ้าอะไรอีกเนี่ย โอ้โหเซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยจะดีเลย โอ้โหสักครู่ครับโทรศัพท์เข้า เดี๋ยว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  ใครก็ไม่รู้ อืม โอ้เกือบซวย มาจากไหนกันนักหนา ใครโทรมาไม่ทราบเหมือนกันครับ โอ้ แย่เลยงี้ เอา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 เลยเอาเลยห้าวก็เอาเลย ห้าวก็เอาเลยห้าวก็เอาเลยห้าวก็เอาเลย
An enemy has been slain.
ไอตัวเล็กนี่ก็ห้าวก็เอาเลย มา จะพาเปิด ไม่ไปได้ไหมอ่ะจะไปดูเลนนี่ ชีบ ไปยิงคีป โอ้เพียบเลย
Monster kill.
อ่าไม่ช่วยเพื่อนเรา เอาฟ้าตามมาทำไม ตายแล้ว ไม่อืจะดันป้อมให้อื
An ally has been slain.
โอ้โห อัลฟา ไม่ค่อย top form เลยอัลฟา ข้างล่างเออ ของพวกยุ่นมาเว้ย โอ้คนแม่นน่ะ ตายฉันน่ะตาย โอ้ใจมันรักจริงๆเว้ยมันเอาเว้ย โอ้ จะดันป้อมให้ เวรกรรมถอยดิ
Request
ถอยดิห้าสามจะดันทำไมวะน่ะอีตัวเนี้ย
Initiate retreat.
มันไม่น่าดันนะ ไม่รู้เรื่องหรือไง หิวเหลือเกินทั้งยุนทั้งรถ เดี๋ยวเถอะ กันนี่ดิ กันกลางจะไปไหนกันน่ะ แตก
Our turret
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆ ช่วยหมีก่อนเว้ย โหบีไม่ไวเลยมาเยอะ บีไม่ไวเลยมาเยอะ เอาแล้วจะเข้าทำไมล่ะพวกคุณ
Enemy rampage.
โดน
Kill. Turtle
โอ้โหมั่วหมดแล้วยุนมันจ้องกูคนเดียวเลยนี่วะ กูกลับดีกว่าไม่บวก บวกไหมบวกไหมบวกไหม บวกไหมบวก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  โดนอีกโอ้ไม่น่าบวกเลย ถอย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 
Legendary.
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดแล้วเพิ่มเลือดแล้ว
Your team destroyed a turret.
ถอยสิ รถมา โอ้คีป
Ally has been slain.
เหนื่อยตามเลย
The turtle.
เออ ไปสิบห้าละขาย ออกอันนี้ นี่อันหนึ่งปั๊บปั๊บเหลือหกร้อยกว่าบาท มีใครออกกันเวทไหมเนี่ย ไม่มีก็จะเอาแล้วนะ อ้าว เฉย
An enemy has been slain.
อ้าว นักบอลเฉย ทำไมต้องเป็นกูดูวะ
You have been slain.
โอ้โห ตุก เซิร์ฟเวอร์เป็นไรวะ
Double kill.
โอ้ นักบอลโคตรโกงดูมัน โอ้โห
Shut down.
โอ้โห โอ้โห หนี หนีเหอะ หนีเหอะ การป้อมดีกว่า การป้อมดีกว่า
Has been slain.
สู้ไม่ได้หรอก แทงกับแทงมึงบ้าหรือเปล่า โอ้โห มันออกอะไรมั่งวะนะ ตาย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 งี้ตายตายตาย โอ้เลือดเยอะจริงๆ โอ้โห แทงไม่เข้าเลย ตาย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  สุดยอดจริงๆ ได้นี้มาแล้วเราจะเอา เอา เอาตัวนี้ เราจะเอาตัวนี้ นี่ สองพัน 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 เดี๋ยว เอานี่มาปั๊บ พันสองเลยพันสอง โอ้โห ทำไมเงียบจังวะ น่ากลัวจริงๆ เอานี่ เอาดิ เอาดิ เสียบซวกไส้เลย ตาย ตายหนึ่ง เอา ตายหนึ่ง เอา เฮ้ย หยุด เอา เอา หยุด เอา เอา ใครก็ได้ เอา
An enemy has been slain. Double kill.
โอ้โห เคลียร์คลิปเฉย เอาเร็วเลย เฮ้ย เราบุกเลย ตุ๊ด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 
Turtle resurrecting soon. You destroyed a turret.
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนี่ เอาเลยเลย ไม่มีใครแล้ว
An enemy has
เอาป้อมเลย เอาให้แตกไปเลย กู้ หยุดไม่อยู่แล้ว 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 ไม่จบนี่ ชนะจนได้ โอ้เย่ เกือบแย่ดีนะทีมใช้ได้อยู่ไหนจะ เซิร์ฟไม่ดีไหนจะคนโทรมากวนอีก ตายตายงี้ตาย โอ้โห เจ็ด จุดศูนย์โอเค เดี๋ยวยังดี โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวถ้ามีฮีโร่ใหม่อะไรยังไงเดี๋ยวจะมาอัดให้ดูใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ